สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะไปซื้อดินนะคะ ซื้อดินมาปลูกต้น เฟื่องฟ้า เออ แล้วก็ ซื้อปุ๋ยด้วยนะ ไปตลาดแถวเนี้ยค่ะ แถวปทุม มันเหมือนฤดูหนาวอ่ะแต่ไม่ใช่นะ คิดว่าเราจะเป็นฝุ่นหรือเปล่านะ ถึงแล้ว เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยมีอาถึงแล้วลูก โอ้โอ้ดอกเฟื่องฟ้าแหมแม่
ดูที่กี่บาทนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูไปจอดรถก่อนทุกคน โอ้ยแม่เจ็บแม่เจ็บลูกโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ไปค่ะทุกคนไปดู เฟื่องฟ้าเหรอ เฟื่องฟ้าต้นเล็กเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่นะ
แปดสิบ ทำปักให้มันเลื้อยขึ้นนะ
จ้ะ อันนี้มันต้องคอยตัด
สีขาว ว้าว โอ้ย สวยอะ เออ แบบนี้ที่เราอยากได้ สรุปเอาสองต้นเลย สองร้อยแปดสิบบาท สวยมาก เอาดินก้ามปูนะปลูกมันนะ
จ้ะ น้ำปูผงผสมมะพร้าวสับก็ได้
อ่ามะพร้าวมีมะพร้าวสดไหม
มะพร้าวถุงละยี่สิบบาท
มีอา มาทำอะไรคะลูกวันนี้
มาเสียตังค์เยอะ
มาเสียตังค์อีกแล้ว แม่มาแม่พามาซื้อดิน มีงบหนึ่งร้อยแต่ตอนนี้ซื้อ ซื้อต้นไม้เพิ่มอีกแล้ว ไหนมาดูหน้าหน่อยดิอ่ะหน้ามาดู ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบสีนี้ เอ้ยทุกคน มันอยากได้ทุกต้นเลยอ่ะ อันนี้ก็สวยนะ ร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันสามร้อย สวยดีอ่ะ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบ อันนั้นก็สามร้อย แต่แต่ที่เราเอาไปเราเอาอันนี้ เราเอาอันนี้ต้นละร้อยห้าสิบก็ต่อเขาเนาะ ก็ลดให้ยี่สิบบาท เออเขาคือดอกซ้อนนะ เป็นเอ่อเฟื่องฟ้าดอกซ้อน เนี่ยมันจะดอกมันซ้อนๆกันแต่ว่าไซส์เล็ก เนี่ยดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่แบบว่าคนกำลังปลูกต้นไม้ เอาต้นไหนแข็งแรงไม่รู้
อันนี้กับอันนี้อันไหน
ต้นนี้ ถ้าฟอร์มเหรอ ใบอันนี้มันเยอะมากเลยนะ
ย่าขายของก่อน
อันนี้ก้านใหญ่อะ
อยู่ไหนอะ
อันนี้ก้านใหญ่เหรอ อันไหน อันไหนก้านใหญ่
ถึงถึงมากับฟาร์มเนี่ยถึงจะขาย
อันนี้มันก้านน้อยอ่ะ ก้านน้อยแต่หลายอัน อันนี้ดีกว่า
อืม เอาอันเดียว
เอาเดียว
เออเออ
หนู หนูเอานี้
ที่มันแห้งๆมันจะออกดอกดี ที่ออกดอกเก่งก็
ได้อีกหนึ่งต้นแล้วจะมาซื้อดิน ทำไมเป็นต้นเฟื่องฟ้าเต็มเลย โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็ได้ทั้งหมดสามต้น เพียบเลยอ่ะ กินได้เปล่าอ่ะ
เนี่ยต้นที่ใหญ่
แบบนี้มันกินได้ไหมฮะ เยอะมาก เนี่ยแบบเนี้ยที่เราเห็นเขาปลูกอะจำได้ปะ เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยที่วางเรียงกันเต็มเลย มาดูต้นไม้ก็สบายใจดีนะทุกคนวันนี้อากาศไม่ร้อนนะ แต่อบๆมีลมนิดๆว้าวทุกคน สีที่อยากได้เลยสีที่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
ที่บ้านอันเดียวกัน
อ๋อที่บ้านมีแล้วนะทุกคนไม่ต้องซื้อนะ ทุกคนมันเจอต้นอะไรไม่รู้แปลกๆเนี่ยเนี่ยมันเป็นต้นแบบเนี้ย โอ้มันมืดมองไม่เห็นแล้วมันก็มีเลื้อยลงมาเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเลื้อยลงมาเลื้อยลงมาเลื้อยลงมาแล้วก็เป็นแบบเนี้ย อะไรไม่รู้อ่ะมีดอกเลยนะนี่ เออแปลก เออเราเราน่าจะมีแล้วแหละ แต่เขาปลูกใส่กระถางแบแบอย่างนี้นะ อู้โขดใหญ่
เข้าไปชมก่อน
ๆได้
ข้างหน้า
มาเจอเฟื่องฟ้าสวยแต่เราซื้อหมดแล้ว เดี๋ยวเข้ามาดู มาชมต้นไม้ โอ้ไม้เพียบเลย นี่นะ ใบใหญ่สวยงาม ต้นไม้สวยทุกต้นเลย อุ้ยดูอันนี้ดิ
ปัง
เอ้ยตลกอะอะไรอะ
ไอ้ครับตระกูลโกศล
โกศลอ๋ออ๋อนึกออกแล้ว
ครับ
ต่างหูราชาค่ะ
ต่างหูพระราชา
เออ ว้าว สวยมาก โอ้ย สวยมากเลยอ่ะทุกคน อยากอยากเลี้ยงอีกแล้วอ่ะอยากเลี้ยงแคคตัสอีกแล้วอ่ะ ดูเขาดูความดอกของเขาเขาออกดอกเยอะมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยหลงไหล เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ โอ้ย
มีอะไรดีๆอ่ะก็
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
บอก
อันนี้ต้นละห้าสิบบาทแมมสีชมพู ว้าว
อันนั้นน่ะไม่ได้โพสต์โชว์เลยนะรู้สึกว่าโพสต์
อันนี้ก็ห้าสิบบาทขายถูกมากเลยทุกคน
ใช่ โพสต์ตอนขายแล้วไง มันก็ไม่ทันแล้วไง
อุ้ยตกใจคิดว่าเต่าจริง
ต้นอย่างเงี้ย
อู้สวยอ่ะ
เนี่ยฟึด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 เลย
อ๋อ อ๋ออ๋อนึกว่าฉีดโคน
ไม่ไม่ไม่ฉีดที่ต้นเลย
อืม
ยับยั้งที่ต้นเลย
อันอันนี้ไม่ไม่คิดค่าค่าดินแม่ใช่ไหมหรือไง
ไม่ไม่ต้อง วันนี้หนึ่งร้อย
อ้าวไม่คิดแล้วจะเอากำไรมาจากไหน
แมมชูแมน
ลดก็ลด
อันนี้ให้
สวยมาก
หนึ่งร้อย
อันนี้ให้อันนี้ให้
แมมเหมือนกัน
อ้าว
อันนี้ห้าสิบ
แมมมิลาเลียหนามขอ
แนนอันนี้เท่าไหร่
เนี่ย
ร้อย
เราอ่ะมีสีม่วง เขาเป็นสีชมพู ร้านนี้สีชมพูทั้งร้านเลย สวยอ่ะ
แนนขนนกเหลือง
ช- ชื่ออะไรนะคะอีกที ตอ
ตอจุด
ตอจุด
ตอเต่าจุดแล้วก็ต้นแคคตัส
อ๋อ ตอต้นแคคตัสนั่นเอง
ใช่ค่ะ
มาได้นะทุกคนใกล้เมืองทองธานี สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อยากได้ละ เดี๋ยวจะขอซื้อละ <laughs> ตอนแรกจะไม่ซื้อนะ ทุกคนวันนี้เราได้แบบต้นไม้แบบสีชมพูหวานเลย เมื่อกี้ได้แคคตัส ขนแมว มาสามต้นร้อยห้าสิบบาทนะทุกคนเดี๋ยว ร้อนมากเลย เดี๋ยวจะกลับแหละ